หลายๆคนสงสัยนะคะว่าเลขตามกำลังของวันคืออะไรนะคะ เลขตามกำลังของวันก็คือการคำนวณจากตำราพรหมชาติที่นำจำนวนปีที่เทวดาพระเคราะห์เสวยอายุตามคัมภีร์มหาทักษานะคะ ได้แก่พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระพฤหัส พระศุกร์ พระเสาร์ พระราหู และพระเกตุ รวมทั้งหมด 7 วันเอามาคำนวณให้ได้ตัวเลขนะคะ ในประจำวันวันนั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งตามตำราพรหมชาตินะคะ เลขที่เป็นเลขคู่ที่เป็นเลขหลักของวันเสาร์ก็คือเลข 10 ส่วนเลขกำลังวันก็คือ 0 ส่วนเลขที่เป็นเลขของวันเสาร์นะที่เป็นเลขเดี่ยวๆก็คือ 8 7 5 2 4 1 6 ค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะอยากจะลองเสี่ยงโชคนะคะ ก็มีเลขเด็ดประจำวันเสาร์แบบเลข 2 ตัวแล้วก็เลข 3 ตัวนะคะ มาให้ดูซึ่งทุกท่านก็ลองดูนะคะว่าชอบเลขตัวไหนที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนณขณะนี้นะคะ ซึ่งนะคะยังมีเลขหลาย ๆ เลขนะคะ ในงวดของวันที่ 1 เดือน 7 ปี 66 นี้นะ ซึ่งเป็นเลขมงคลแล้วก็เป็นเลขที่มาแรงประจำ2ตัวและ 3 ตัวด้วยนะคะ ซึ่งได้แก่ 28829995 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนอันนี้ลิสาเพิ่มเติมให้นะคะ คือเป็นเลขเด็ดเลขดังจากเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ เหตุการณ์แรกก็คือ วันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ท่านพระราชสมภพในวันที่ 28 นะวันปีพศ 2495 พระชนมายุ 71 ถึง 72 ปี เลขประจำตัวพระองค์ก็คือเลข 904 ค่ะ ส่วนนะคะเลขดังของหลวงปู่แสงที่ท่านละสังขารไปมรณภาพวันที่ 15 มิถุนายน 2566 สิริอายุได้ 99 ปี 75 พรรษานะคะ มรณภาพนะคะก็คือเวลา 19นาฬิกา13 นาทีค่ะ ต่อมานะคะเลขเด็ดของหลวงปู่ปั่น อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองกระทุ่ม มรณภาพวันที่ 19 มิถุนายน 2566 สิริอายุรวม 94 ปี 70 พรรษาค่ะ และนี่ก็เป็นเลขทะเบียนรถนะคะ ที่หลวงตาบุญชื่นนะคะท่านนะคะยืนหยุดดื่มน้ำนะคะ โดยที่หมายเลขทะเบียนรถคันนี้ก็คือ 7997 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือรวมเลขเด็ดของ Daily New นะคะ ในงวดนี้เลยนะคะ ก็คือมีเลข 6 8 4 1 5 3 9 ส่วนเลข 2 ตัวที่แนะนำนะคะมี 6 8 1 5 1 4 1 9 3 9 4 5 นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ